ครับผมตอนนี้เรายืนอยู่ที่โครงการจักราภัส HOME เฟสห้านะครับตั้งที่ชุมชนหัวคูพัฒนาอยู่ติดกับศูนย์ราชการแห่งใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของแปลง รักนิรันดร์มาอัปเดตในส่วนของรักนิรันดร์กันว่าข่าวดีข่าวดีมีข่าวดีครับคือพรุ่งนี้ประเมินจะเข้าในส่วนของแปลงรวยทรัพย์แล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มีนัดกับ มีนัดกับทีมช่างจะปลูกหญ้านะครับเพราะว่าหญ้าเขาจะมาส่งพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเติมดินแล้วก็ปลูกหญ้าไปเลยส่วนของรักนิรันดร์วันนี้มีช่างสีเข้ามา เก็บให้เต็มหน้านะครับเขาเรียกเก็บเต็มหน้าก็คือให้เป็นสีจริงทุกส่วนนะครับผมเป็นสีจริงทุกส่วนเพราะว่า เมื่อวานนี้ยังเหลือพวกบัวพวก ฐานบางส่วนนะครับวันนี้เขาก็มาทาเต็มพื้นที่แล้วก็จะเข้าอีกรอบนึงในตอนที่ว่าเสร็จเรียบร้อยทุกกระบวนการแล้ววันนี้ก็มีช่าง กระจกอลูมิเนียมนะครับเข้ามาทำการติดตั้งวงกบแล้วนะครับตอนนี้ ในส่วนของหน้าต่างครับผมอันนี้เขาเรียกวงกบนะครับติดตั้งไปแล้วติดตั้งไปแล้วรอบบ้านแล้วนะครับคือผมเดินดูคือรอบบ้านไปแล้ว อ่าต่อไปเขาก็จะทำการ เอาบานมาติดตั้งเขาก็จะไปประกอบที่บ้านอีกรอบนึงในส่วน ฝั่งไหนนะครับ <laughs> ลืมลืมโทษทีครับในส่วนที่เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมก็คือมันโดนใจนะครับมันโดนใจจริงๆเลยครับอยากจะบอกว่าโดนใจจริงๆเลยเฟสห้านะครับบ้านสวยมากเลยอ่าเพิ่มเติมมาก็จะเป็นในส่วนของมิ่งมงคลแล้วก็เราจะทำการ ยกเสาเอกเสาโทนะครับพอดีท่านเจ้าของบ้านได้อีกหนึ่งแปลงนะครับอีกหนึ่งแปลงที่เพิ่มเข้ามาแล้วยังเหลือนะครับข่าวดีอีกหนึ่งข้อก็คือยังเหลืออีกสองแปลงนะครับฝั่งนี้นะครับผมอ่ายังว่างอยู่เนื้อที่ประมาณเก้าสิบตารางวานะครับจะน้อยกว่านี้อยู่ประมาณสิบตารางวาอ่าราคาก็ลดลงนะครับผมตามเนื้อที่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าของโครงการจักราภัส HOME เฟสห้าในวันนี้นะครับ